แกงผักกาดใส่ผักจี้ฮูดใส่ผักจีลาวเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า อาหารเหนือคุณพร Food Story เจ้า วันนี้มาทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ รับรองอร่อยมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้คุณพรจะมาแกงผักกาดค่ะ วันนี้เราจะแกงผักกาดใส่ผักจี้หูดนะคะ ไม่รู้ว่าแถวภาคกลางเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ภาคเหนือเขาบอกว่าผักจี้หูดค่ะ ตัวนี้ค่ะ <laughs> เขาเรียกผักจี้หูดนะคะ นี่ ใครรู้ว่าภาคไหนเรียกว่าอะไรมาบอกคุณพรด้วยนะ มันจะมีผักจี้หูดแล้วก็ ผักชีลาวเนาะ ผักชีลาว ผักกาด ผักกาดยอด ถ้าเป็นคนเหนือเขาว่าผักกาดยอดนะเจ้า ผักกาดยอดกวางตุ้งประมาณนี้ ผักกาดขาว ผักกาดยอดค่ะ ที่เราต้องเตรียมนะคะ แล้วคุณพรก็ใส่ต้นหอมผักชีไปด้วย ต้นหอมต้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ได้กินแบบนี้อ้วนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ต้นผักชีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใส่อันดับสุดท้ายนะคะ อีกที่เราต้องเตรียมอีกอันหนึ่งนะ ต้องมีค่ะ คือปลาดุกค่ะ พรใช้เป็นปลาดุกนะคะ เป็นปลาดุกค่ะ พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันได้เลย เราก็มาเด็ดผักกันก่อนนะคะ ผักกาดยอด ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งประมาณนี้นะ ผักกาดยอดนะเจ้า คนเหนือผักกาดยอด <laughs> เออ มาทานข้าวพอนะ อร่อยเลิศค่ะวันนี้ ผักเราเสร็จแล้วต่อไปเป็นผักชีค่ะ เป็นผักชีลาวอ่อนแล้วนะคุณพร นิ่มๆมาอ่อนแล้ว เราก็ไม่ต้องเอาเด็ด ก้านออกหมดแล้วเราตัดครึ่ง เป็นสามท่อนนะคะ คุณพรตัดเป็นสามท่อนจะได้กินง่ายๆเนาะ อันที่ข้างหน้าก็ตัด ตัดเป็นสามท่อนสี่ท่อนประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ที่หลังค่ะผักชี เราจะใส่ที่หลังค่ะเป็นผักชีนะคะ แล้วต่อไปต้นหอมผักชีเนี้ย เราก็ใส่ที่หลังสุดท้าย ทุกคนลืมไปบอกวันนี้ต้องมีขิงนะคะ ต้องใส่ขิงด้วยนะ แกงผักกาดจะได้อร่อยค่ะ เราจะมาอวด ว่าเดี๋ยวเราจะเอาขิง แง่งนี้ที่ซื้อมายี่สิบบาท เราจะเอาไปปลูกขยายพันธุ์นะ ตัวนี้เห็นไหม มันแตกงอกแล้วนี่ นี่นี่นี่งอกแล้ว เดี๋ยวพรจะตัดเอา นี่เราต้องได้หลายต้นนะเนี่ย พอตัดตรงนี้ เออ ตัดสักสองข้อพอ ถ้าตัดเยอะเดี๋ยวเขาจะเน่าไป แต่เขาจะแตกออกมาเป็นพุ่มเลยนะนะ สองแง่งนี้นะ มาเริ่มทำข้าวกันต่อนะ มาจ้ะ เรามาเริ่มตำน้ำพริกกันได้เลย ตอนนี้เราต้องบอกก่อน เมื่อกี้ลืมบอกไปต้องมีขิงนะคะ แกงผักกาดต้องใส่ขิงล้างให้สะอาดปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาทุบให้แตกค่ะ ใส่ตอนสุดท้ายค่ะ อร่อยมากนะ ต้องมีขิง อืม แค่นี้พอค่ะ ใส่ถ้วยไว้นะคะ ใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วเราก็ไปใส่ที่หลังค่ะทุกคน เอาขิงออกไปแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ตอนนี้เราใส่กระเทียมใส่พริกลงไปเลยค่ะ เยอะหน่อยนะ ชอบค่ะ ชอบเผ็ดๆหน่อยนะ ใส่กะปิลงไปได้เลยค่ะ เราไม่ใส่ปลาร้าเราก็ใส่เยอะหน่อยกะปิค่ะ กะปิเคยนะคะ อร่อยค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มกะปิเคยค่ะ คุณพรนะ เดี๋ยวถ้าติดตะกร้าลิงก์ตะกร้าไว้ได้นะคะ ติดให้ในนะ YouTube ทูเบอร์นี้ได้เลยนะคะ Channel คุณพรฟู้ดมีกะปิขายแบบนี้ค่ะ <laughs> อ่าพูดมากอีกแล้วนะ เริ่มใส่กะปิลงไปก็ใส่ผงปรุงรสลงไปได้เลยค่ะ คุณพรใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ขาดไม่ได้ก็ต้องมีเกลือค่ะ เกลือ เกลือต้องมา ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเนาะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมน้ำปรุงน้ำปลาอีกนะ อ่ะโขลกค่ะ มาทุกคนเรามาเริ่มทำกันได้แล้วค่ะ น้ำพริกคุณพรโขลกเรียบร้อยแล้ว เตรียมใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มตั้งหม้อกันได้เลย ปลาดุกก็พร้อม ขิงก็พร้อม ต้นผักชีก็พร้อม ผักก็พร้อม ทุกอย่างพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ รอน้ำเดือดเราเปิดไฟเลย คุณพรใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว ตั้งไฟนะคะ รอน้ำเดือดก่อน เดี๋ยวใส่เครื่องพริกแกงนะคะ น้ำเราเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่เครื่องพริกที่เราตำโขลกไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปได้เลยค่ะ น้ำเดือดใส่ปลาดุกลงเลย ปลาดุกเนื้อจะแน่น เราใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเละค่ะปลาดุก คุณพรจะใส่ สี่ชิ้นนะคะ ใส่ไปสี่ชิ้นพอ เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ พอแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดผักขี้หูดของเราลงไปได้เลยค่ะ ทับตัวปลาไปเลย ใส่ทับตัวปลาลงไปได้เลย ไม่ต้องคนค่ะ กดลงเท่านั้นก็พอ รอให้ยุบตัวเดือดอีกรอบเดี๋ยวเราก็กลับเอานะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็กลับผักได้เลยค่ะ ลดปริมาณลงไฟลง คุณพรใช้เป็นเตาจูโบนิตค่ะ เวลาเราไฟแรงเกินไปแล้วก็ปรับลงได้ มันสะดวกตรงนี้ค่ะ น้ำเดือดตะลุ่นตะลุ่นรอจนปลาสุกผักเปื่อยก่อนนะคะ มาตอนนี้เราก็มาดูผักเราเปื่อยหรือยังนะคะ อ่าผักเราเปื่อยแล้วค่ะ เรามาปรุงแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลดไฟลงอีกนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำปลาค่ะ สองช้อนค่ะ ผงนัวปลายช้อนค่ะ ใส่ผักชีลาวลงไปได้เลยค่ะ ใส่ขิงลงไปได้เลยค่ะ ขิงทุบลงไปได้เลยค่ะ พร้อมกับผักชีลาวนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ ชอบ เดือดตะลุ่นตะลุ่นอีกรอบก็คือว่าสุกแล้วนะ ไม่ต้องปล่อยให้นานนะ ถ้าเราผักเนี้ยถ้าใส่นานๆทำให้เหนียวแล้วก็สีเหลืองไม่สวย พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเพิ่มเติมอีกรอบค่ะ คุณพรเน้นผัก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 ค่ะ อร่อยมากเลย ปิดไฟได้แล้วค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยกัน เสร็จแล้วแกงผักกาดคุณพร น่าทานมากเลย เรียบร้อยปิดไฟแล้ว เตาชูผลิตด้วยความร้อนยังอยู่ในตัวค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวไม่งั้นจะผักเราจะเหลืองนะ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงผักกาดใส่ผักจี้หูด ใส่ผักชีลาว ใส่ปลาดุก เรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากินขนาดเลย มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพรฟู้ด Story ไว้ด้วยนะเจ้า ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย